คุณผู้ชมครับวันนี้เราไปเริ่มต้นกันที่ความเคลื่อนไหวในโลกออนไลน์ครับมีอยู่สองประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ครับในโลกออนไลน์ให้ความสนใจกันมากทีเดียวครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ย ภายในแอปพลิเคชัน TikTok ครับมีการประกาศรับจ้างนอนในห้องใหม่ในบ้านใหม่ ใครซื้อห้องใหม่ใครซื้อบ้านใหม่จ้างคนนี้ไปนอนได้เขาพร้อมที่จะไปทดสอบผีให้ครับแล้วก็ขั้นตอนกระบวนการของเขาคือจะไปนอนให้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่ง วัน แล้วก็ในช่วงนั้นนะครับตลอดทั้งหนึ่งวันเนี่ยทุกๆครึ่งชั่วโมงพร้อมที่จะตะโกนท้าผีให้ด้วยครับ ขณะเดียวกันอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของการหลอกลวงโดยเฉพาะหนุ่มๆสายเปย์ครับ มีเกิดขึ้นเยอะนะครับวันนี้มีความเคลื่อนไหวกรณีที่หญิงสาวใช้ภาพของบุคคลอื่นที่เป็นหญิงสาวหน้าตาดีเข้าไปหลอกลวงบรรดาหนุ่มๆสายเปย์ทั้งหลายครับ ไปติดตามความเคลื่อนไหวในออนไลน์ครับเอาเรื่องแรกก็เรื่องของการผุดอาชีพใหม่แล้วก็กลายเป็นที่ถูกพูดถึงอย่างหนักในโลกออนไลน์ครับหลังจากที่มีผู้โพสต์ในแอปพลิเคชัน TikTok ครับเขาระบุบอกว่ารับจ้างนอนเพื่อทดสอบห้องสำหรับใครที่เพิ่งจะซื้อห้องใหม่ใครที่เพิ่งจะซื้อบ้านใหม่นะครับโดยจะไปทดสอบให้นะครับว่าที่นั่นเนี่ยมีผีหรือไม่ แล้วก็จะตะโกนท้าทายผีให้ทุกๆสามสิบนาที ซึ่งราคาค่าจ้างเขาเนี่ยนะครับบอกว่าหนึ่งวันคือยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยนะครับคิดราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทโดยจะจ้างกี่คืนก็ได้ครับจะให้นอนกี่คืนจะให้ท้าผีกี่คืนก็ได้ครับ โดยผู้โพสต์ยังบอกด้วยครับว่าอยากจะเจอผีจริงๆสักครั้งในชีวิต ทีนี้จากโพสต์นี้เนี่ยเราก็เข้าไปดูในช่องความคิดเห็นนะครับไปดูคอมเมนต์ของชาวเน็ตครับ มีผู้คนเข้าไปแสดงความคิดความเห็นจำนวนมากนะครับส่วนใหญ่ก็มองว่าเป็นแนวคิดดีนะครับในการหางานทำก็น่าสนใจรวมทั้งยังถามว่าแล้วถ้าหากว่าไปแล้วเจอผีจริงๆจะเจรจาหารือกันยังไงนะครับ แล้วสาเหตุที่มารับจ้างแบบนี้เพราะว่าผู้โพสต์เนี่ยไม่กลัวผีใช่หรือไม่ ก็แสดงความคิดความเห็นกันเยอะนะครับแต่ว่าล่าสุดเราตรวจสอบจาก แอปพลิเคชัน TikTok เนี่ยนะครับที่มีการโพสต์คลิปเนี่ยก็ไม่พบว่ามีการว่าจ้างกันในแอปพลิเคชันจริงๆนะครับแต่ทีนี้ไม่รู้ว่าในสถานการณ์จริงๆมีคนติดต่อเข้าไปจ้างงานบ้างหรือเปล่านะครับ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งก็สืบเนื่องมาจากในโซเชียลมีเดียจากโลกออนไลน์เช่นกันนะครับกรณีนี้เป็นการหลอกลวงน่าจะจำกันได้นะครับกรณีของน้องจ๊ะจ๋ากรณีนัดโอนไวครับที่มีการสวมรอยใช้ภาพโปรไฟล์ของผู้อื่นครับแล้วก็หลอกว่าเป็นตนเองเข้าไปหลอกลวงผู้ชายสายเปย์ให้โอนเงินให้เหตุการณ์นี้เกิดมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับล่าสุดเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบัญชาการตำรวจสืบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าสอทครับได้อนุมัติหมายจับนางนันนลินหรือว่าพึ่งอายุสามสิบห้าปีแล้วครับในความผิดฐานปลอมแปลงและนำเข้าข้อมูลเท็จลงในระบบคอมพิวเตอร์ครับทำให้ผู้อื่นเสียหายแล้วก็รวมไปถึงข้อหาฉ้อโกงด้วยครับ ซึ่งตัวผู้ต้องหาเองก็ได้เดินทางเข้ามารับทราบข้อกล่าวหาและก็ให้การรับสารภาพเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงนำตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ ส่วนผู้เสียหายครับ ผู้หญิงที่ถูกนำภาพ ไปหลอกลวงเนี่ยนะครับล่าสุดเนี่ยเธอก็ออกมาโพสต์ข้อมูลผ่านทาง Facebook ครับเธอระบุว่าคนก่อเหตุถูกจับตามหมายจับแล้วแล้วเดี๋ยวตัวเธอเนี่ยจะเข้าไปที่สอทด้วยครับเพื่อไปดำเนินคดีนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปสอบถามว่าเอผู้ต้องหาเนี่ยทำไมถึงเลือกแต่รูปตนเองไปหลอกเหยื่อซ้ำๆโดยที่ไม่คิดจะเปลี่ยนภาพเป็นคนอื่นหรือว่าเปลี่ยนเป็นตัวละครอื่นบ้างเลยหรืออย่างไรนะครับ นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวในโลกออนไลน์ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นวันนี้นะครับ